สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหมอกอล์ฟนะครับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับพบกับหมอกอล์ฟกับรายการฮิตติดหมอนะครับซีซั่นสองและซีซั่นนี้หมอกอล์ฟไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับหมอกอล์ฟมากับครูเต้ยนะครับภคินถนอมเกียรติซึ่งวันนี้นะครับแววๆมานะครับว่าเขาไปเที่ยวทะเลเพชรบุรีมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาทักทายเขาก่อนสวัสดีครับครูเต้ย
ครับสวัสดีครับพี่หมอครับ
ครับผม
พอดีวันนี้เลยครับได้ไปเพชรบุรีมาคุณหมอนี่ไปสอนเด็กๆไปติวเคมีเด็กๆม
อ่า
หก ที่เพชรบุรีมาก็เลยดีเลยนี่ได้มีโอกาสกินกินอาหารทะเลด้วย
โอ้โหดีจังเลย โอ้ยมีเมนูอะไรที่ชอบไหมครูเต้ย
ใช่วันนี้มีเมนูใหม่
ยังไง
ผมไม่เคยกินมาก่อนเลย
ครับ
รู้จักยำเกสรหอยไหมครับ
ตอนแรกผมยังไม่รู้เลยครับว่าหอยจะมีเกสร
นั่นน่ะสิครับผมก็ไม่รู้ว่าเกสรหอยมันคืออะไรรู้แต่ว่ามันอร่อยมากวันนี้เขาว่าหากินยากด้วยนะอย่างคุณหมอนี่ชอบอาหารทะเลไหมครับผมมาชอบทานปลามากเลย
อร่อยมาก เออ ผมอะชอบทานปูเนื้อมันนิ่มๆนะแกะแกะนี่
อื มหอมๆเลยใช่ไหม
ก่อนจะแกะเนี่ยต้อง adventure ก่อนต้องพยายามท้าทายนิดนึงก่อนเออเออเออ
<laughs> ดีเลยคุณหมอวันนี้เราก็เลยเอาใจคุณหมอเลยเราจะมีชื่อตอนวันนี้ว่ากินลมชมพูครับ
โอ้โห ครับ โอ้โหครูเต้ยครับน่ารักแบบนี้นี่โอ้โหไม่รู้จะหาอะไรตอบแทนจริงๆนะครับแล้วอย่างนี้นี่ช่วงต่างๆของรายการเราจะมีอะไรบ้างล่ะ
อืม <laughs> ครับ โอเคช่วงแรกเหมือนเดิมนะครับช่วงฮิตติดจอนะครับวันนี้ซีรีส์ครอบครัวสุขสันต์ของเราเป็นตอนที่แปดแล้วเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างในชีวิตของเราที่มันจะยั่งยืนและมั่นคงบ้างอืม
อืม โอ้จะมีไหมนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับช่วงเอ่อของหมอกอล์ฟนะครับที่ติดกระแสนะครับแน่นอนครับมาถึงเรื่องของปูนะครับหมอก๊อฟก็อยู่กับเจ
ใช่เอาใจคุณหมอเลย
คิว ปูม้านึ่งนะครับซึ่งแบบว่าปูม้าสดและอร่อยมากๆอ่า
อืม ใช่เมื่อกี้เราได้แอบเห็นเราๆแล้วทีนี้
แอบเห็นแล้ว
นี่แล้วตอนต่อไปคุณหมอที่ติดจอ
เออฮิตติดใจฮิตติดใจอ่า
นี่ฮิตติดใจที่ติดใจเอาใจผมมากทีนี้
อ่าเอาไง
ผมเป็นคนชอบทำอาหารมากเลยแล้ววันนี้ผมตื่นเต้นมากๆผมไปได้เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องครัวใหม่
ครับผม อืม
อืมชื่อว่าเครื่องครัวสตาร์เวลครับ
โอ้โห
มีอะไรเจ๋งๆเยอะเลยน่าติดตามกันเลยครับ
คือเรียกได้ว่ากินปูแล้วมาดูครัวเลยเนาะอะไรแบบนี้นะแบบกินเสร็จก็มาดูอาหารต่อเลยนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เรื่องของที่ส่งท้ายผมก็ยังมีเรื่องของสุขภาพดีๆของคุณผู้หญิงมาฝากกันใครที่มีรอบเดือนมากแล้วก็รอบเดือนผิดปกติเนี่ยมาฟัง
<laughs> อ่าใช่เลย อ่าได้ อืมครับ
viola กันได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่รอช้านะครับเราไปพบกับช่วงฮิตติดจอกันก่อนครับ
ได้เลย ฮิตติดจอครับ
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมยังสามารถโฟนอินเข้ามาร่วมสนุกกับทุกช่วงของรายการของเราได้นะครับที่เบอร์
เบอร์ศูนย์สองหกสามหก
แปดหนึ่งสามสี่ถึงห้านะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยนะครับเรามาพบกับเรื่องราวของครอบครัวสุขสันต์ก่อนดูซิว่าครอบครัวนี้เขาจะหาอะไรที่ยั่งยืนในชีวิตเดี๋ยวช่วงหน้าเราค่อยมาโฟนอินพร้อมกับคุยกับแขกรับเชิญกันนะครับอ่ะพบกับซีรีส์ครอบครัวสุขสันต์ได้เลยครับ
แปดหนึ่งสามสี่ถึงห้านะครับ สุขสันต์กัน
เฮ้ย
มันยากไหมนี่
ดูสิ ทีวีพ่อเพิ่งไปซ่อมมาเอง เสียอีกละ
แหมพ่อจ๊ะจริงๆแม่ว่าทีวีเครื่องนี้มันก็อยู่กับเรามาตั้งนานแล้วนะก็น่าจะเปลี่ยนใหม่ได้ละเนี่ยเตารีดก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้รีดยังไงก็ไม่ค่อยจะร้อนเรียบก็ไม่ค่อยจะเรียบเลยอ่ะพ่อ
แน่ใจแล้วจ้ะแม่ เป็นที่เตารีดอ่ะไม่ใช่เป็นที่แม่
อ้าวถ้าพ่อพูดอย่างเงี้ยพ่อมารีดเองไหมจ๊ะ
ล้อเล่นจ้า เฮ้ย นี่เราต้องเสียเงินซื้อของใหม่อีกตั้งสองชิ้นแล้วเนี่ย
แย่งหนีไปเลยครับพ่อ ไปเล่นที่สวนหลังบ้านกันไหมครับ
อืมไปก็ได้
เย้ คุณพ่อครับทำไมต้นไม้ของคุณพ่อสวยจังเลยครับ
ครับ อืมที่ต้นไม้ของคุณพ่อโตสูงใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะว่าตอนเช้านะครับคุณพ่อจะตื่นมาพรวนดินใส่ปุ๋ยและที่สำคัญนะครับรดน้ำทุกเช้าเลย
คุณพ่อครับทำไมต้นไม้ของผมมันถึงเหี่ยวอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมที่ต้นไม้ของลูกเหี่ยวเนี่ยเอฟไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือเปล่าครับหรือว่าลืมรดน้ำหรือเปล่า
สองวันเองครับ
สองวันไม่ได้รดน้ำเหรอครับอืม ไม่น่าจะตายนะ
สองวันที่เอฟลืมไว้ที่ห้องพักครูครับ
เนาะลูกเอฟเนาะอะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนไม่ยั่งยืนไปสมุดเลยนะครับ ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำให้ มันไม่ตายกันดีกว่ามา เอาวัชพืชออก มา
ชีวิตไม่มั่นคง ไม่ยั่งยืน แต่ถ้าอยากจะพร้อมสุขครับ ต้องแบบประกันแบบนี้เลยครับ Complete Life ครับ ที่เติมเต็มชีวิตคุณให้สมบูรณ์ครับ ด้วยความคุ้มครองถึง เจ็ดสิบห้า ปี แต่ชำระเบี้ยแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นครับ ในระหว่างช่วงอายุครับได้รับเงินคืน และเมื่อครบกำหนดอายุสัญญานะครับ ได้เงินคืนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม สุดยอดใช่ไหมครับ และคุณยังได้รับสิทธิในการลดหย่อนภาษี และได้รับประโยชน์เพิ่มเติม ถ้าคุณเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับ
แหมครูเต้ยจริงๆเลยนะมันก็ไม่มีอะไรที่มันมั่นคงและยั่งยืนจริงๆเลยนะครับนอกจากแบบประกันนะครับ
ใช่ครับ
Complete Life เจ็ดสิบห้าทับสิบห้าเนี่ยนะครับของ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตนะครับที่เขาบอกว่าชีวิตพร้อมสุขเพื่อชีวิตที่มั่นคงอย่างยั่งยืนครับสนใจติดต่อที่
เบอร์ ศูนย์สอง นะครับ หกสามสอง หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ
ครับตอนนี้รอช้าไม่ไหวแล้วอ่ะผมอยากพักเบรกเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะมาคุยกับ
อ่า
เจคิวปูมานึ่ง
กลิ่นมาแล้วครับ ตอนนี้กลิ่นมารอแล้วครับ
กลิ่นมาแล้วนะครับอ่ะตอนนี้พักเบรกสักครู่ครับ
โอ <laughs> เคครับ